นี่ไงน็อกไปดี มีหนึ่งนะ ข้างหลังผมอะ แตกไป น่าจะบอดจริงๆอะ อ่ะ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 เอาเลยก้าวสวัสดีชมท่านนะอยู่กับผมไส้กรอกแมนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อยู่กับผม ncrazy tv วันนี้ก็เหมือนกันในเกม Sausage Man นั่นเองครับเป็นเกมไส้กรอกนะมาแรงอันดับหนึ่งของเกมนะเป็นเกมไม่ใช่ พับจี นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเออ จับคู่เลยฮะเดี๋ยวมารอที่หน้าโหลดแล้วนะโอ้แม่งไข่ไม่รู้มันขึ้นหัวแล้วเฉยเลยเนี่ยฮะ ระบบเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับ พับจี นะแต่ว่าจะไม่คล้ายตรงที่ว่าสามารถกระโดดจำอย่างนี้ได้นะ นะเออดูดิมีปลาด้วย อู้ปลาเหี้ยอะไรวะนี่ปลาไส้กรอก โอ้โหน่ากินกันเลยทีเดียว หมึกหมึกหมึกด้วย <laughs> หมึกก็ยังคล้ายกับไส้กรอก ตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ใต้ทะเลนะ มีน้ำด้วย ว่ายน้ำดำน้ำได้ด้วยนะ แล้วสามารถที่จะแบบว่าพาเพื่อนไปแบบว่าเกาะตามแบบกระโดดตามไปได้เลยนะโอ้โหโคตรจะเท่บอกผมบอกเลย โอเคเอาเป็นว่าตัดภาพเข้าไปตอนนี้โดดร่มกันดีกว่านะเยอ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 ะ โอ้โหดูเฮลิคอปเตอร์สิคุณผู้ชม นี่มันฮอหรือเครื่องบินนี่มันฮอผสมเครื่องบินผสมกับรถรถบัส โอเคเดี๋ยวเราจะลงตรงไหนก็ลงนะโอเค เดี๋ยวพาลงตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนะ นี่คุณผู้ชมดูเกาะตูดกันมาอย่างนี้เลยโอ้โหอย่างเฟี้ยว งี้โอ้โหกว่าจะลงถึงพื้นแม่งโอ้โหดูดูดูเกาะตูดกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โหมีคุณยายเกาะตูดแล้ว <laughs> มีปืนดูดิ เอ เค เฮ้ยเฮ้ยเอาปืนดี เก็บก่อนนะฮะจังหวะนี้ เอ เค ครับ สวย ลูกซองก็มีฮะเหมือน พับจี เป๊ะๆเลยนะคุณผู้ชมยังกระถอดแบบก๊อปปี้กันมาเลยทีเดียวปืนทุกปืนเลยนะ เนี่ยไม่เหมือนแค่ว่ามันมีแบบพวกพลังฟงพลังแฝงอะไรเงี้ย เออดูดิเหมือนมากเลย โอ้โหกระเป๋ามียันกระเป๋าสี่นะ เออกระเป๋าสี่หมวกสี่เฮ้ยกระเป๋าสี่มีหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยเจอนะเมื่อกี้ผมเก็บอะไรไปกระทะหรือเปล่า น่าจะกระทะนะฮะ โอเคเดี๋ยววิ่งเก็บของไปเรื่อยๆอืมอุ้ยดูดิ มีลูกซองด้วยกระทะอืมอย่างกับ พับจี โอ้ พี เก้าสิบ นะอุ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ย โหแม่งได้เลยของเล่นแล้วเว้ย <laughs> เก็ตตาลิง <laughs> เอาดิเอ้ยใส่หมวกกันอืมใส่เกราะด้วยโอ้โห มาถึงก็เก็บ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 นะอืม เกี่ยวไปเลย อืมเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เอ่ออ๋อเครื่องยิงตัวนะ ยิงไปนู่นเลย ไปเลยจ้าโอ้โหใส่แกตาลิงมาขนาดนี้ โอเค มาอยู่บนที่สูงนะเราจะอยู่รอดหรือเปล่า โอ้ วีได้ปืนดีละ หืม ดูดีดูดีคุณผู้ชมของเต็มไปหมดเลย ไม่เพื่อนยิงอะไรอะ นี่ไงแตกไปหนึ่ง เพื่อนยิงอะไรกันตรงไหนเนี่ย อุ้ย ไปไหนอะน้อง เอมีแพรด้วย แต่เราจะไม่ขึ้นให้ดูนะ เอ๊ะหรือว่าขึ้นดิขึ้นให้ดูก็ได้ อุ้ยใครยิงเรา ยิงระยะห้าพันไมล์ นอก <laughs> ยังไงใครห้าว อือหือ หรือว่ากินเห็ดเพิ่มเกาะหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว <laughs> เพิ่งเล่นตาสองเองน่าจะเพิ่มเกาะมั้ง ใช่ไหม อ๋อ ขยายตัวเออกินเห็ดมาริโอนี่ว่า หายแล้วตัวโคตรใหญ่เลย ใครยิงเรา มันจะเป็นบอทนะคุณผู้ชม ไปเลยเพื่อนๆ ตามพวกนายมาติดๆแล้ว โอ้ยเฮ้ยขายขายขาย ใครยิงเฮ้ย แตกสอง แตกสาม โอ้โห ผมไปเก็บของแล้ว นี่มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย โอเคเพื่อนพาขึ้นเรือนะ นั่งได้ด้วยให้นั่งได้สามสี่คนไปเลย <laughs> ไปเลยหน่วยไส้กรอกแมน <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาแบบนี้เลยลงยังไงเนี่ย โอเค โอ้โหจุดเกิดนะสามารถชุบเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้ผู้ชม ไหนไหนใครจะเอาใครจะเอาเข้ามาบอกเลย ทำอะไรกันนี่ มันจุดจุดชุบเพื่อนมีเลสโซนด้วยนะผู้ชม เฮ้ยใครเอา
Marking target location.
ใครเก่าใครเก่า นี่ไงแตกไป ใครยิงใครยิง โอ้ย ยังไงยังไงมาจากข้างในข้างในก็เข้ามาเนาะ นี่ยิงเอาของ มีรถด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวอ่ะ โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย แม่งขับยากชิบหายเลย งี้ โอ้ใจเย็น โอ้ มาดีขับรถ ไหนไหนไหนยิงใครเมื่อกี้ โอ้ยิงตายไปแล้วเหรอ เออให้เพื่อนสลับได้ <laughs> แล้วเต้นท่าอะไรวะเนี่ย เนี่ยนะ ผมมีอะไรกระทะนี่ เออเดี๋ยวนะ เก็บ อะไรมันเต้นอะไรของมันวะเนี่ย มีคนเก่ามีคนเก่า แตกไป เฮ้ยเฮ้ย ใครยิง นี่ไงน็อกไปดิ มีหนึ่งนะ ข้างหลังผมอะ แตกไป น่าจะบอทจริงๆอะ เออแต่ว่ามีกระโดดด้วยนะบอท แต่ว่าจะยิงไม่คมเหมือนอะไรนะ ยิงไม่คมเหมือนผมไหมเอออืม คือ จ้ะ กินน้ำก่อนแล้วกันอืม ไอ้เก่าก็เข้ามาหมดเลยจังหวะนี้ อะไรแดงๆตรงนู้นนะ นี่ไงสิบเอ็ดตัว เออใครยิงเรา แตกไป ใครยิงเรา แตกไป โอ้ยนี่ไอ้นี่ลักลอบยิงเรา ยิงหนึ่ง ยิงสอง แตก โอ้ยมันเอาของผมไปอ่ะ โอ้ยแย่เลย เสียเป่าสามไปด้วย เฮ้ยแต่นี่อะไรอุ้ยแต่ได้เป่าสี่มา อุ้ยแม่งแรงมากคุณผู้ชม ทีเดียวหายเลยอ่ะคุณผู้ชมรูดอย่างไวคุณไม่ดีดเลยนะโอ้ เอาดีดอยู่ โอ้เพื่อนเก็บของมันเลย อุ้ย ยิงอะไรผมเนี่ยยิงอะไรผม อ้าวได้ที่หนึ่งแล้ว โอ้ง่ายเกิน โอ้ โอ้ แจ๋วเลยเพื่อน ใคร เอ็ม วี พี เอ้ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นผมผมคิวไปสิบห้าตัวโอ้โหโหดเกิน นี่ไง รับไปของเรียบร้อย โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นว่า <laughs> สำหรับเกมนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ